โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก่อตั้งโดย หลวงอำนวยศิลปศาสตร์ธรรมการมณฑลปราจีน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2467 โดยมีรองอำมาตย์ตรีขุนอภิรามจันยา เป็นครูใหญ่ท่านแรก ใช้ชื่อว่า โรงเรียนวัดโสธร เปิดการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา ขึ้นกับโรงเรียนประจำมณฑลปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรารังสฤษฎิ์ โดยอาศัยศาลาวัดโสธรเป็นสถานที่เรียน และได้โอนจากโรงเรียนประจำจังหวัดไปเป็นโรงเรียนประชาบาลเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2470 และได้โอนมาอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2479 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนเทศบาล 3 วัดโสธร และเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงเสด็จมาวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้พระราชทานทุนทรัพย์ 95,921 บาท และมีผู้บริจาคโดยเสด็จเป็นพระราชกุศล ทำให้สามารถซื้อที่ดินเป็น 30 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา จึงได้เริ่มการก่อสร้างอาคาร 3 ชั้น 30 ห้องเรียน เมื่อแล้วเสร็จ ทรงพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และพระราชทานพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันอาคารเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนประถม พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียนเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2512 และในปีเดียวกัน พระพรหมคุณาภรณ์ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชพุทธิรังสี ได้ก่อตั้งโรงเรียนพุทธโสธร ขออนุญาตทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แต่ไม่ได้รับการอนุญาต พระพรหมคุณาภรณ์จึงไปขอพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา จึงได้รับอนุญาตด้วยวาจา และเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ 20 พฤษภาคม 2513 โดยรับนักเรียนที่จบชั้นประถม 7 จากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้รับการประกาศตั้งโรงเรียนพุทธโสธรเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2513 และต่อมาในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ พระพรหมคุณากรครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมเสนานี ได้ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์น้อมเกล้าถวาย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2531 โดยโรงเรียนได้ขอเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนพุทธโสธร เป็นโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารตั้งอยู่ที่ 134 ถนนเทพคุณากร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ สู่ระดับสากล มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี โดยบุคลากรมืออาชีพ ปรัชญาโรงเรียน เข้มงวดทางวิชาการ สร้างสรรค์ระเบียบวินัย คำขวัญของโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คติพจน์ของโรงเรียน
อัตตานัง ทมยันติ ปัณฑิตา
บัณฑิตย่อมฝึกฝนตนเอง อัตลักษณ์ของโรงเรียน คนดี ศรีโสธร สีประจำโรงเรียน สีเหลือง หมายถึงความดีงาม ความมีคุณธรรม สีแดง หมายถึงความองอาจกล้าหาญ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน อักษรย่อ วสท ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ จำนวนนักเรียน 3,578 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 205 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน
นางสาววัชนี ชูสุวรรณ นางสาวชะเอม มีเชาว์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายวรินทร์ วงศ์ทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวแก้วเกษร นิธิเอกธนา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางอาทิตยา รักเจริญ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป
โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดการเรียนการสอนใน 4 ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยชั้นปฐมวัย มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการและยืดหยุ่น เรียนรู้ผ่านการเล่น มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศทางการศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการช่วยเหลือดูแลนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 23 ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียน EIS จำนวน 7 ห้องเรียน ห้องภาษาจีนจำนวน 6 ห้อง และห้องทั่วไปจำนวน 20 ห้อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 42 ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียนทั่วไปจำนวน 10 ห้อง ห้องเรียนวิทย์คณิตจำนวน 14 ห้อง ห้องเรียน SMT และ EIS รวม 3 ห้อง ห้องเรียนภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และสังคมอังกฤษ รวม 7 ห้อง ห้องเรียนการงานอาชีพ ห้องเรียนเตรียมทหาร ห้องเรียนพละศึกษา ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และห้องเรียนศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ รวม 8 ห้อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 30 ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียนวิทย์คณิตจำนวน 15 ห้อง ซึ่งมีแผนการเรียนเฉพาะประกอบด้วย หลักสูตรเตรียมแพทย์จำนวน 6 ห้อง หลักสูตรเตรียมวิศวะจำนวน 6 ห้อง ห้องเรียน EIS 3 ห้อง ห้องเรียนภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ห้องเรียนภาษาสังคม ห้องเรียนคณิตภาษารวม 9 ห้องเรียน ห้องเรียนการงานอาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ และห้องเรียนพละศึกษารวม 6 ห้อง
พิพิธภัณฑ์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ก่อตั้งโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ดาบเจียมกุลวณิช ครั้งดำรงสมณศักดิ์พระเทพคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราในปีพุทธศักราช 2526 และในวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อิสริยยศณขณะนั้น เสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์ พร้อมกับวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถหลังปัจจุบันของวัดโสธรวรารามวรวิหาร โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รับพระราชทานชื่อว่า หอพิพิธภัณฑ์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และได้ออกแบบโดยอาจารย์ประเวศ ลิมประรังสี สถาปนิกกรมศิลปากรและคณะ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ห้องสายธารแห่งศรัทธา จัดแสดงศิลปวัตถุที่รวบรวมได้จากพื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งโบราณวัตถุที่มีอยู่แล้วในวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ประกอบด้วย องค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง พระพุทธรูปต่างๆ เครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผา อาวุธ เครื่องทองเหลือง และสิ่งของหายากอีกจำนวนมาก ส่วนที่ 2 ห้องภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นห้องโถงกลางจัดแสดงเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำรายาสมุนไพรไทย และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่ใช้ในการดำรงชีวิตของผู้คนในอดีต ที่สำคัญคือมีการประดิษฐานแท่นบรรทมของเจ้าดารารัศมีพระราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในส่วนนี้ด้วย ส่วนที่ 3 ห้องยอยศยิ่ง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะเป็นภาพถนนวัฒนธรรมและวัดเก่าแก่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา ตรงกลางห้องจะพบหุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริงของหลวงปู่เจียม พระพรหมคุณาภรณ์ โมเดลจำลองพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร ที่ออกแบบโดยอาจารย์ประเวศริมปรังสี ด้านซ้ายมือจะเป็นภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเก้าอี้ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเทพเมื่อครั้งเสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ด้านในมีการจัดแสดงลำดับพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 ปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวอนงนาถ จ่าแก้ว เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี โดยเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนและการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมทางด้านประวัติศาสตร์ ของนักเรียนและนักศึกษา ตลอดจนประชาชนโดยทั่วไป ที่มีความสนใจเห็นคุณค่า และเห็นความสำคัญของโบราณวัตถุภายในพิพิธภัณฑ์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชแห่งนี้